พบกับพระกิติคุณสิริคุโณในธรรมะคือคำตอบ ญาติโยมเคยสังเกตไหมว่าทำไมชีวิตของเรา หรือชีวิตของหลายๆคนเนี่ยถึงรู้สึกว่าตัวเองไม่สมบูรณ์แบบ รู้สึกว่าเหนื่อย ท้อ แล้วก็มีปัญหาทางด้านสุขภาพจิต รู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสุข รู้สึกว่าเหมือนชีวิตนี้มันขาดอะไรไป สาเหตุนั้นเนี่ย หลักๆเลยมันมาจากวิธีคิดครับ มันมาจากภายในของตัวเราเอง ที่เราอาจจะตั้งวิธีคิด วิธีการ มองโลกไว้แบบผิดๆ มันก็ทำให้เราเหนื่อยครับ และวิธีคิดนั้นคืออะไรครับ ส่วนใหญ่คนที่รู้สึกว่า อย่างเช่นความรู้สึกว่าทำไมตัวเราถึงไม่เก่งเหมือนคนอื่นเขา ทำไมตัวเราถึงไม่รวยเหมือนคนอื่นเขา ทำไมตัวเราถึงมีไม่เท่าคนอื่นเขา นี่ครับ วิธีคิดแบบนี้ที่จะทำให้ทุกคนนั้นรู้สึกว่าตัวเองไม่สมบูรณ์แบบ ไม่มีความสุข ดีไม่พอ ก็เพราะว่าวิธีคิดว่า ทำไมไม่มีเหมือนเขา ไม่ได้เท่าเขา ไม่เก่งเท่าเขา ไม่เป็นเหมือนเขา คือเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นครับ คือเอาตัวเองไปแข่งกับคนอื่นครับ มันก็ทุกข์สิครับ มันก็ท้อ มันก็เหนื่อยครับ เราจะไปแข่งกับคนทั้งโลกไม่ได้ครับ ถ้าเรายังแข่งกับตัวเองไม่ได้ เราอย่าหวังไปแข่งกับใครครับ ชีวิตของคนเราจะมีความสุข ชีวิตของเราจะมีการพัฒนา จะเก่งขึ้นได้ จะดีขึ้นได้ จะมั่งมีขึ้นได้ มันต้องแข่งกับตัวเองให้ได้ครับ คุณต้องมีวินัยในตัวเองให้ได้ก่อน ต้องชนะใจตัวเองให้ได้ก่อน ต้องสร้างกระบวนการที่ดีให้เกิดขึ้นกับตัวเองให้ได้ก่อน ก่อนที่เราจะไปหวังผลครับ ฉะนั้นถ้าเกิดเรายังชนะตัวเองไม่ได้ เรายังทำให้ตัวเองนั้นดีขึ้นในทุกๆวัน พัฒนาการขึ้นในทุกๆวันไม่ได้เนี่ย แล้วเราจะไปแข่งกับใครได้ครับ ขนาดแข่งกับตัวเอง บอกตัวเอง บังคับตัวเอง เรายังทำไม่ได้เลย แต่ถ้าเกิดเรา กลับมาแข่งกับตัวเอง เรามาฝึกฝนมาพัฒนาตัวเอง เฝ้าสังเกตพัฒนาการตัวเอง ว่าวันนี้เราดีขึ้นนะ เราเก่งขึ้นนะ แม้ว่าจะดีขึ้นเพียงเล็กน้อยเก่งขึ้นเพียงเล็กน้อย เราก็มีความสุขแล้วครับ เมื่อเราเปรียบเทียบตัวเองกับเมื่อวานวันนี้กับเมื่อวาน วันนี้ เราทำได้ดีขึ้นนะวันนี้ความรู้เพิ่มขึ้นนะ วันนี้เราควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้นนะ เนี่ยมันก็จะมีความสุขครับ คือเราแข่งตัวกับตัวเองอะครับ เอาวันนี้ไปเทียบกับเมื่อวานอย่างเงี้ย เอาอาทิตย์นี้เทียบกับอาทิตย์ที่แล้ว ว่าเราฝึกฝน ฝึกปรือเราพัฒนาตัวเองดีขึ้นมากน้อยแค่ไหน เหมือนกับด้านการพูดเราฝึกพูดเนี่ย ถ้าเราจะไปแข่งกับคนอื่นโดยเฉพาะไปแข่งกับคนที่เขาเป็นมือโปร คนที่เขา ผ่านการฝึกฝนมา นับครั้งไม่ถ้วนแล้วเขาผ่านมาหลายเวทีแล้วแล้วเราเพิ่งมาฝึกอย่างเงี้ยเพิ่งมาฝึกใหม่เพิ่งมาฝึกพูดไม่กี่ครั้งว่าจะทำให้ได้เหมือนพวกเขา มันก็คงเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่า เหตุปัจจัยแต่ละคนมันสร้างมาไม่เท่ากันมันสร้างมาไม่เหมือนกัน ฉะนั้นการที่เรามีวิธีคิดแค่ ทำไมไม่มีเหมือนเขาทำไมไม่ได้เหมือนเขาทำไมไม่เป็นเหมือนเขา อันนั้นมันเป็นวิธีคิดที่เราอาจจะ ไม่ได้พิจารณา ถ้าเราพิจารณาดีๆถ้าเราพิจารณาดีๆการที่คนคนหนึ่งจะมีได้อย่างนั้นเป็นได้อย่างนั้น ทำได้อย่างนั้น มันต้องผ่าน การสั่งสมมานับครั้งไม่ถ้วนถ้าเกิดเราอยากจะเป็นอย่างนั้นมีอย่างนั้นทำได้อย่างนั้นเราก็ต้องสั่งสม ฝึกฝน สร้างเหตุปัจจัย ให้ได้ถึงจุดที่มันจะทำให้เกิดเป็นอย่างนั้นมีอย่างนั้นได้อย่างนั้น อย่างนี้เป็นต้นครับ ชีวิตของคนเรา มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเติบโต ค่อยๆรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย ต้องใช้เวลาครับ คนเรามันจะเติบโตมันต้องใช้เวลาการแข่งกับตัวเองเนี่ยมันก็มีหลากหลายเราจะแข่งด้านไหนอ่ะ เราจะแข่งกับตัวเองด้าน ความรู้ทักษะความสามารถ ว่าในทุกๆวันของเราจะต้องมีความรู้เพิ่มมากขึ้นจะต้องเก่งด้านนี้มากขึ้น เราแข่งกับตัวเอง ในด้านของ ทางด้านจิตใจ ทางด้าน วิธีคิดทางด้านอารมณ์ แล้วก็แข่งกับตัวเองตรงนี้ได้ ว่าวันนี้เราควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้นอาทิตย์นี้ควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้นเรามีสติมากขึ้น เรามีความอดทนมากขึ้นเรามีวินัยมากขึ้น เรารู้จักตัวเองมากขึ้น เราเห็นข้อผิดพลาดของตัวเองมากขึ้น เราเห็นจุดแข็งจุดอ่อนของตัวเองมากขึ้น สิ่งนี้เป็นทักษะที่จะต้องมีก่อนที่จะไปฝึกทักษะภายนอก คือมันต้องรู้จุดแข็งจุดอ่อนรู้ สิ่งที่ เรามีจุดอ่อนอะไร เรามีจุดอ่อนอะไร อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญครับ เรายังขาดอะไร ในการที่จะทำให้เราเก่งขึ้นดีขึ้นพัฒนามากขึ้น ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่เราจะต้อง หมั่นตรวจสอบไตร่ตรองก่อน ฉะนั้น เราแข่งกับตัวเองครับทำตัวเองเนี่ย ให้ดีครับ ทำตัวเองให้ดี เมื่อมันดีขึ้นแล้วมันค่อยๆพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้น ไม่ต้องห่วงครับ ยังไง สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็จะเป็นคนคนหนึ่งที่ เก่งครับ เก่งแน่นอน ดีแน่นอน รู้ตัวอีกทีอาจจะดีกว่าคนที่เราเคยคิดเปรียบเทียบกับเขาแล้วก็ได้ รู้อีกทีอาจจะมีเท่าเขาแล้วก็ได้ อย่างเงี้ยครับ คือเราใช้ชีวิตของเราให้มันเป็นปัจจุบันโฟกัสที่เหตุทำเหตุให้ดีครับ การที่เราไปคิด เปรียบเทียบกับคนอื่นว่าทำไมไม่ดีเท่าเขาไม่มีเท่าเขาไม่ได้เท่าเขา อันนั้นมันเป็นผลครับ เราเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับผลลัพธ์ของคนอื่นเขาที่เขาสั่งสมเขาทำมาจนมันออกดอกออกผลแล้วอย่างเงี้ย มันเป็นความคิดที่จะทำให้เราเป็นทุกข์ครับบางทีเราหวังผลมากเกินไป จนลืมมาดูที่เหตุ ลืมดูที่โปรเซสนะครับ การที่เราทำเหตุดีทำกระบวนการดี วิธีการดี บวกกับวินัย มีวินัยความเสมอต้นเสมอปลายความอดทน แล้วก็การควบคุมอารมณ์ให้ได้ มีเป้าหมาย เนี่ยองค์ประกอบหลากหลายอย่าง มันก็จะหล่อหลอมทำให้เรานั้นไปถึงเป้าหมายไปถึงความสำเร็จได้